สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ DnZ Lure นะครับ วันนี้มาเอาบรรยากาศนะครับ ที่ชายหาดแม่น้ำว้านะครับ เดี๋ยววันนี้จะนำเสนอ ตอนนี้มีเสียงเรือหางยาวหรือเรือเครื่องครับมานะครับ นี้จะนำเสนอเสนอพืชน้ำชนิดหนึ่งนะครับ เป็นเถาวัลย์เลื้อย อยู่กลางชายหาดนะครับ วันนี้มาชิมบรรยากาศนะครับ ดู เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศกันนะครับ บรรยากาศของวันนี้ นี่นะครับบรรยากาศมาชิมชายหาดมาตีกระสูบนะครับ บรรยากาศไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เป็นแม่น้ำที่มีสีสีแดง ปลาก็หายากครับ หาปลาไม่ค่อยเจอครับวันนี้ เดี๋ยว ขอกลับกล้องหน่อย กลับตรงไหนวะ นี่นะครับ ใช้กล้องหน้านี่แหละ ใช้โทรศัพท์ถ่ายครับวันนี้ นี่เราจะให้มาดู ไม้เลื้อยชนิดหนึ่งนะครับ เป็นไม้ แถวนี้เรียกว่าไคร้หางนาค ต้นไคร้นะครับ เป็นไม้เลื้อยไม้เถาวัลย์ที่เหนียวมาก ขึ้นอยู่ตามชายหาดและโขดหินนะครับ ไม้ชนิดนี้ ที่มีชื่อว่าไคร้หางนาคก็คือลักษณะคล้ายกับหางพญานาค เป็นเถาวัลย์เลยแล้วก็เหนียวมาก ประโยชน์นะครับ คนสมัยก่อนไม่มีเชือกไม่มีอะไรก็ใช้เชือกเถาวัลย์ตัวนี้แหละ ในการ คล้องปลานะครับ เป็นไม้ร้อยปลา แล้วก็เอามัด พวกตะข่าย แน่งที่บ้านเรียกว่าแน่งนะครับ แล้วก็ใส่ต่างๆ ยึดกับหลักไว้ ตัวนี้เป็นเชือกที่ดีมากเลยนะครับผม เดี๋ยวก็จบการรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มาให้ดูนะครับ ถ้าทางไหนหรือว่าทางที่อื่นทางไหน เรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม แค่นี้นะครับ ขึ้นเยอะมากเต็มชายหาดหมดเลย สวัสดีครับ